ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงนะคะ จะมาสอนวิชาภาษาไทยของพี่อนุบาล3ในแบบฝึกหัดนะคะ โดยในวันนี้นะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับคำในภาษาไทยนะคะ ที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในบทร้อยกรองที่ครูหญิงได้ท่องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งคำภาษาไทยที่ใช้สระไอไม้ม้วนเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 20 คำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบนกระดานนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างตามบทร้อยกรองนะคะ คำแรกนะคะ ถ้าท่องตามบทร้อยกรองก็คืออะไรคะ ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคอ ก็จะมีคำว่าใหญ่นะคะ อาใหญ่ก็สระไอไม้ม้วนนะคะหอหีบนะคะ ยอหญิง นะคะ แล้วก็ ไม้เอกนะคะ หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่นะคะ ซึ่งคำว่าใหญ่เนี่ยต้องใช้สระไอไม้ม้วนเท่านั้นนะคะ ถึงจะเขียนถูกต้อง ถ้าเราใช้สระไอไม้มาลัยถูกต้องไหมคะ ก็จะไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ คำเหล่านี้ที่คุณจะเขียนให้ดูเนี่ยจะต้องใช้สระไอไม้ม้วนเท่านั้นนะคะ ถึงจะถูก ต่อไปนะคะ มาดูต่อไป ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ใช่ไหมคะใหม่ ใหม่ก็เป็น คำภาษาไทยที่ต้องประสมกับสระไอไม้ม้วนเท่านั้นนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ใหม่ หอมอไอไหม ไม่เอกใหม่ ใช้สระไอไม้ม้วน ต่อไปคำต่อไป ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้ใช่ไหมคะ ให้ ให้ก็เหมือนกันต้องใช้สระไอไม้ม้วนนะคะ หอไอไหไม่โทให้นะคะ ให้ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ สะใภ้นะคะ ก็คือ เป็นใครคะเป็นแฟนผู้หญิงของลูกชายเราเขาจะเรียกว่าสะใภ้คำว่าสะใภ้เนี่ยก็จะต้อง ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะเวลาเขียนนะคะสะใภ้ สอ อะสะ นะคะแล้วก็สระไอไม้ม้วนแบบนี้เลยนะคะพอไอไพ ไม่โทไพนะคะสะไพนะคะสออะสะพอไอไพไม่โทไพ สะไพนะคะจะใช้สระไอไม้ม้วน มาดูข้อที่2ค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้สะใภ้ใช้คล้องคอใช่ไหมมาดูคำต่อไป ใช้คล้องคอ ใช้ใช่ไหมคะใช้จะเป็นสระไอไม้ม้วนสระไอไม้ม้วนก็ เขียนเลยนะคะ ชอไอชัยไม่โทใช้นะคะชอไอชัยไม่โทใช้ ต่อไปนะคะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้คล้องคอใช่ไหมคะใฝ่ใจใฝ่ใจก็ใฝ่ใจเอาใส่ห่อใช่ไหมเราเขียนคำว่าใฝ่ก่อนฟอ ไอไฝ ไม่เอกไฝฟอไอไฝไม่เอกไฝใช้สระไอนะคะสระไอไม้ม้วนต่อไปคำว่าใจ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อเป็นคำว่าใจใจใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันเขียนเลยค่ะ เป็น จอไอ ใจอย่างนี้นะคะรู้จักคำว่าใจไหมคะ คือพวกหัวใจของเรานั่นเองนะคะจะเป็นใช้สระไอไม้ม้วนนะคะใฝ่ใจเอาใส่ห่อมีคำว่าใส่ด้วยคำว่าใส่ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกัน นะคะ สอไอใส ไม่เอกใส่ นะคะใฝ่ใจเอาใส่ห่อมิหลงไหล หลงไหลนะคะหลงไหลก็ใช้สระไอไม้ม้วนเขียนเลยค่ะหลงไหลนะคะเขียนคำว่าไหล นะคะหลงไหลคำว่าไหลเราจะใช้สระไอไม้ม้วนสะกดหอรอไอไหล หอรอไอไหล ฝ่ายใจอาศัยหอมิหลงไหล ใครขอดูใช่ไหมคะใคร ใครก็สระไอไม้ม้วนเหมือนกัน เขียนสระไอไม้ม้วนเลย มิหลงไหลใครขอดูต่อไปจะใคร ลงเรือใบใช่ไหมคะใคร ใครหมายถึงว่าต้องการใช่ไหมต้องการก็ใครก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกัน จะใคร เหมือนคำว่าใครเลยแต่มีไม้เอกคอรอไอไข่ไม้เอกใคร จะใครลงเรือใบ คำว่าใบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรือใบหรือใบไม้ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันสะกดบอไอใบ บอไอใบ จะใคร ลงเรือใบ ดูน้ำใส ใส ใสก็ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะเขียนเลยค่ะสระไอไม้ม้วนตามด้วยสอเสือแบบนี้อย่างเช่นคำว่าน้ำใส แก้วใสแบบนี้นะคะใส สอไอใสใช้สระไอไม้ม้วน จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้ใดใช่ไหมคะใดก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกัน สิ่งใดนะใดๆใช้สระไอไม้ม้วนสะกดค่ะดอไอใดดอไอใด สิ่งใดอยู่ในตู้ในคำว่าในก็ใช้สระไอไม้ม้วนค่ะ สิ่งใดอยู่ในตู้ สะกดพร้อมกันนอไอใน นอไอใน สิ่งใดอยู่ในตู้นะคะมิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงคำว่าใช่ ใช่ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันค่ะชอไอชัยไม้เอกชัย อีกรอบนึงชอไอชัยไม้เอกชัยใช้สระไอไม้ม้วน สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ใช่ไหมคะใต้ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันเขียนเลยค่ะ ตอไอไต ไม้โทใต้นะคะใต้ที่แปลว่าอะไรคะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะสะกดอีกครั้งหนึ่งตอไอไตไม้โทใต้คำว่าใต้ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกัน ต่อไปบ้าใบ้ถือใยบัวคำว่าใบ้นะคะคำว่าใบ้ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันซึ่งคำว่าใบ้เนี่ยแปลว่าพูดไม่ได้นั่นเองค่ะลองเขียนคำว่าใบ้ค่ะที่ใช้สระไอไม้ม้วนเราก็เขียนสระไอไม้ม้วนก่อนนะคะตามด้วยบอใบไม้แล้วก็ไม้โทสะกดพร้อมกันบอไอใบไม้โทใบ บอไอใบไม้โทใบนะคะอันนี้คือคำว่าใบนะคะ ต่อไป บ้าใบถือใยบัวคำว่าใยนะคะใยก็ใช้สระไอไม้ม้วนค่ะเขียนคำว่าใยเลยเขียนสระไอไม้ม้วนก่อนตามด้วยยอยักษ์นะคะ สะกดพร้อมกันยอไอใย ยอไอใย บาใบถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงคำว่าใกล้นะคะคำว่าใกล้ก็ใช้สระไอไม้ม้วนเหมือนกันใกล้ที่แปลว่าอยู่ไม่ห่างจากเรามากใช่ไหมคะ คำว่าใกล้ก็ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะกอไก่แล้วก็ลอลิง มีไม้โทด้วยนะคะสะกดพร้อมกันกลอไอไกลไม้โทใกล้กลอไอไกลไม้โทไกลนะคะ คำนี้คำต่างๆบนกระดานนะคะก็เป็นคำในภาษาไทยที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะถึงสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายนะคะเสียงจะ ไอเหมือนกันแต่เราต้องใช้ให้ถูกคำบางคำเนี่ยใช้ สระไอไม้ม้วนคำบางคำใช้สระไอไม้มลายนะคะ คำเหล่านี้ใช้สระไออะไรนะ สระไอไม้ม้วนนะคะก็ให้เด็กเนี่ยกลับไปเขียนคำต่างๆนะคะ ที่ครูหญิงเขียนให้บนกระดาษเนี่ยลงในช่องว่างในแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ฝึกท่องบทร้อยกรองนะคะที่ครูหญิงท่องไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะเพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้จำได้ว่าคำไหนในภาษาไทยบ้างที่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูหญิงก็ขอจบการสอนวิชาภาษาไทยของพี่อนุบาล3ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ